เอาเหินไอ้เมื่อกี้ ที่เหินให้ดูอ่ะมันเป็นตัวไหนนะ
นี่พี่
มันเป็นอะไรมันถึงหักเอา
<laughs> เอาลวดรัดมาครับ
คือไอ้ตัวนี้เขาลวดรัดมา
<laughs> อืม แล้วก็ใส่รองเท้ามาด้วย
<laughs> เดี๋ยวแล้วไอ้ของเดิมมันต้องเป็นยังไง
มันเป็นอย่างนี้พี่ เป็นแบบนี้
ของเดิมเป็นอย่างนี้ ของไอ้สุประโชคเป็นแบบนี้ โอ้ยคนคิดมันก็คิดได้ <laughs> อันนี้นะครับพี่ต่ายก็จะเปลี่ยนก็เรียกว่าเปลี่ยนตัวอะไรนะไอ้เหิน
มือเปิดท้ายครับ
เปลี่ยนไอ้ตัวมือเปิดท้าย ของสุประโชคปกติอ่ะมันจะเป็นสีเดียวกับตัวรถจะไม่เห็นแล้วพลิกอีกด้านหนึ่ง
ใช่
นี่มันจะเป็นตัวนี้แล้วทีนี้มันหักเนาะมันหักก็มันไม่ได้หักเองเหมือนแต่ก่อนมันก็จะหักอยู่ไอ้รุ่นเนี้ยแต่ว่าพอมาเปิดดูเหมือนเขามีการซ่อมมาแล้วนะครับแล้วมันก็หลุดเมื่อวันอาทิตย์พี่ต่ายก็เลยจะเปลี่ยนใหม่แต่นี่เปลี่ยนนี้มันก็จะมีไอ้ตัวที่เป็นโครเมียมมาแหละพี่ต่ายขี้เกียจไปทำสีก็เลย จัดการเอาไอ้ตัวโครเมียมมาเปลี่ยน ก็เดี๋ยวช่างเหินจัดการให้คนนี้ก็ต้องบอกว่าโอ้อันนี้ขนาดเวลาเลิกงานนะครับน้องยังต้องมาอยู่ทำให้ ถ้ามีงานนี้เรียกใช้บริการได้นะครับรีโมททำเป็นหมด อันนี้ติดไม่นานนะ
ไม่นานครับไม่นาน
ไม่หมายถึงถ้าคนทำเป็นนั้นติดไม่นาน โอ้เหินโอ้โหแต่มันดูดีจริงๆกว่าเดิมละเหิน
อ๋อสุดยอดเลยครับ
คืออันแรกโอ้โหมันก็กากโคตรเลย ไอ้รถคันนี้มันมีอะไรที่ไม่ทำมามั่งวะ
ทั้งคันนะพี่
<laughs> แม่เมื่อวานเกือบจะด่าเมียอยู่แล้วคิดว่าเมียเปิดปิดพัง อ๋อไอตัวนี้มันเป็นชุดใหม่เลยใช่ไหม
<laughs> ครับ เสร็จแล้ว
แค่นี้นะ1,000 กว่าบาท
ใช่ครับ <laughs>
โอ้ คือถ้าเป็นตัวสีดำนะครับที่เราต้องมาทำสีเหมือนอันเดิมเขาอะมันจะอยู่ราคาประมาณ700 บาทนะครับทำสีประมาณ200-300ประมาณนี้แหละแต่ว่าพี่ต่ายขี้เกียจไปจอดทำก็ นี่ละกันเอาตัวนี้ละกัน มันก็1,000 กว่าบาทประมาณ 1,600 1,700มั้งมันก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง อันนี้เลิกงานนะครับน้องเหินก็มาทำให้ คันนี้ดีอย่างเดียวนะครับกระบะ liner เป็นกระบะ liner แท้ของ D-Max <laughs> ทั้งคันน่าจะมีดีคันเดียวมีดีอย่างเดียวที่กระบะ liner นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังมันจะเป็นรอย รอยมันเยอะอยู่แล้วไม่ต้องไปเพิ่มให้มัน อันนี้ถ้าเป็นกระบะ liner แท้ของ อีซูซุ นะครับก็ต้องบอกว่าอายุการใช้งานนี่เขายาวนานมากๆไอ้ตัวนี้ตั้งแต่สมัยที่พี่ต่าย ขายรถแรกๆตั้งแต่ปี 48 อ่ะใช้กระบะ liner ตัวนี้แหละแล้วหัวหิ้วเนี่ยก็จะเป็นไอ้ตัวเลด <laughs> โอ้ไอเฮิร์นอันนี้เป็นแม็ก liner เว้ย <laughs> โอ้ย เอาช่างมันเถอะ
ใช้ด้วยกันได้
ใช้ด้วยกันได้ ไม่แต่ว่าหูหิ้วเดิมเขาก็จะเป็นไอ้นั่นนะเป็น ดีแม็ก เป็นเลดนี่แหละ เนี่ยตัวอะไรเดิมเก็บไปด้วยนะ
ครับ
ก็หลังจากที่เราประกอบเสร็จคืนนะครับเราก็จะใส่ น็อตเข้าไป ไอ้มันปีนเกลียวนะไปเห็นใน
วายไม่มีเกล็ดเกลียวครับ
มันยิ่งหายากอยู่อะไรมันเนี่ย แม่เอารองเท้าดาวเทียมทำ แน่นอนจริงๆไง
อัจฉริยภาพ เป็นไฟสายบิน
โอ้โหเหินนู่นเฮ้ย เอาไอ้นี่ เอา โอ้มันกระมุดไปทั่วเนาะ โอ้ไซบีเรียนเสียนะเสียยี่ห้อหมดเลย เอาทีนี้เช็คคุณภาพเช็คคุณภาพ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับเวลาที่จะปิดจะเปิดเราต้อง ดันกระบะถ้าไม่ดันเนี่ย โอกาสที่จะได้เปลี่ยนนี่มีอีกรอบหนึ่ง เอาถือกล่องเอาเก็บไปเหินพับกล่องดีๆ เอาใส่เก็บกล่องให้มันดีๆแล้วก็ปิดฝาท้ายแบบเมื่อกี้ เดี๋ยวพี่จะถ่ายรูปเหินสักหน่อย ให้รู้ว่าช่างมือหนึ่งของอีซูนี่เป็นเหินนี่แหละ
ว้าว
ดันนี่ เอากล่องเทียบเนี่ยเทียบเนี่ยนี่จะเราจะได้เห็นอะไรแท้เราเนี่ยเฮ้ยมึงเอายี่ห้ออีซูออกมาเฮ้ย
เนี่ยอ๋อโอเค
<laughs> นี่เอามา อย่างนี้อย่างนี้ สุดยอดแล้วเหินอีซูซุ ฮะไปได้ <laughs> ไม่เอาไปทิ้ง